คุณเป็นโจรอ่ะคุณอยากเอาของออกคุณจะเอาของออกยังไง
ไม่บอกหรอก
เอ้ยเราเราต้องมีเราต้องมีแผนในการล่อเสือออกจากถ้ำดิ
ใส่รถไหม
ใช่
ฮะ
ต้องถามก่อนนี่คือเราไปเนี่ยมีระบุตัวตนไหมหรือว่าแค่ไปสุ่มเฉยๆว่าจะเจอใคร
สุ่ม สุ่ม
เอ้างั้นก็ยากเลยนะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีคนกี่คนใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามีคนเดียวถ้าเขาอยากรอดอ่ะก็ต้องทิ้งอะแหละแต่จะทิ้งที่ไหนแค่นั้นแหละเพราะผมเปิดกล่องหันษามาผมได้กัญชามาบ่อยมากเลยผมก็ทิ้งเลยนะ
อ่า อืม
ใช่แล้ว
เราไปคุยกันตรงอื่นไหมตรงนี้เขาไม่รู้เลยเนี่ยว่าเราเราเป็นสายอ่ะไม่รู้เลยสักนิดเดียว
เอ้ย อิงอ๋อ
อย่าทำตัวมีพิรุธ
ไม่ค่อยห่างจากที่เดิมเท่าไหร่
อย่าทำตัวมีพิรุธ
อย่าทำตัวมีพิรุธไม่ไม่ลนไม่ลนไหนไหนอยู่ไหนไม่ลนห้ามลนห้ามลนเด็ดขาด
ไอ้ใจเย็น
ขอโทษที
เอาจริงคุณไข่เจียวคุณรู้จุดทุกจุดเลยยัง
ยังเลยคุณบอกผมได้ปะล่ะ
อืมบอกไม่ได้หรอก
ผมต้องทำไงอะคุณจะบอกผมอะ
เออ
ก็บอกได้แต่ไม่ฟรีครับ
เอ๊ะ แสดงว่ารู้
ใช่ รู้ดิ
ปะโจ
รู้ดิแต่คุณต้องทำให้เราไว้ใจคุณก่อนอะ
ตำ ตำรวจแอบขายกันเองแล้วมั้งป่านนี้
อ๋อไม่ค่ะเราต้องรู้ว่าคนร้ายรู้อะไรอ่ะเราถึงเราถึงจะได้เปรียบเขาเราต้องนำเราต้องนำคนร้ายอยู่ก้าวหนึ่งเสมอเสมอค่ะพูดกระตุกนิดนึงค่ะกาแฟร้อนค่ะ
อ๋อ แอบ แอบเอาไปขายแอบเอาไปขายกันแน่นอนดูทรงแล้วเนี่ยวิ่งคนวิ่งยา
ลวกปาก โอ้ยคุณดูหน้าตาพวกเราเหมือนคนติดยาไหมถามจริง
ค่อนข้างนะ
ดิฉันติดอยู่คนเดียวค่ะฉันโอ้ไม่ใช่สิไม่ใช่คนดิฉัน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะกาแฟที่คุณดื่มน่ะมีผสมหรือเปล่าเนี่ยผสมหรือเปล่า
อยากเล่นกับตำรวจ
อ้าวลุงแขนหายเฉย
ถามจริง
คุณใช้ชีวิตในเมืองนี้โดยการดูถูกตำรวจแบบเนี้ยคุณนอนหลับทุกคืนได้ยังไงคะ
อย่าให้ฉันได้
ทุกคืนเลย
ใครดูถูกครับ
ไล่นะจะบอกให้
มานี่ค่ะพี่อยู่ตรงนี้พร้อมแล้วเนี่ย
อ้าวตรงไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ
คุณพร้อมจะทำอะไรฮะ
อ๋อถ้าคุณไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไปค่ะ
อะอีอะอมอุงอำอวก
โอ้เอ้ย
โอ้ มันไหลนักหนา
ใครดูถูกตำรวจกันเหรอ เฮ้ย
ไม่เป็นอะไรฮะ
เออ
โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
หยุด หยุดหยุดหยุดผมขอสั่งให้คุณหยุด
ตาย
เอียวอมไอเอียว
เฮ้ยพี่เขาเริ่มก่อนก็เห็นอยู่อ่ะ
เขาดูถูกเจ้าหน้าที่
ก็เขาเริ่มก่อนไงผมถึงระงับเหตุไงล่ะ
ฮะ
ฮะ
แล้วเรางับเหตุตรงนี้ได้ไง
เอ้ยโอ้ย
หยุด อยู่เฉยๆ อย่าหนี
เฮ้ย
ผมสั่งให้คุณอย่าหนี
องไอเอียวองไอเอียว
ทุกคนอยู่ในที่เกิดเหตุตอนนี้
เอ้ย
ทุกคนอยู่ที่เกิดเหตุ
โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้น ผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณมันเป็นคำถามจริงๆเหรอคะ
ผมเพิ่งออกมาไง
อ้อ
ผมออกมาก็โดนเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายใช่ไหม ผมถามงี้
เจส
ใช่ครับ
คุณดูผู้กองเจสซี่
ซี่อ่ะ
คุณดูผู้กองเจสซี่ดิ เขาก็เพกอยู่ตายแล้ว แล้วเขาโดนทำร้ายร่างกายผมคุณจะให้ผมทำไง
เอาจริงดิ
เขาชนหน้าแกงผม
เอาจริงดิ
เขาชนหน้าแกงเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
แกมันแพทย์สยาเจสซี่แกมันแพทย์สยา
เท่าที่คุณเห็นเลยครับ เขาดูถูกเจ้าหน้าที่เหรอครับท่าน
ใครดูถูกเจ้าหน้าที่เหรอ
เขาด่าผมเป็นสยาครับ
คนไหนครับ
ผมแดงๆนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เหรอ
ใช่ฮะ
ผู้หญิงนี้เขาคือใครเนี่ย
ผมไอเอี่ยว
คุณจะเพิ่งไปไหนคุณจะเพิ่งไปไหนคุณมานี่ก่อน
อ่าเอาเอาไอ
ผมจะสอบสวนพวกคุณทีละคน
เอาจริงเอาจริง
คุณยืนทำแผนอะไรหน้าโรงพักผม
คุณมาทำอะไรที่นี่
เอาจริง
คุณรู้ว่าที่นี่คืออะไร
เอาจริงดิ ฮะ
เออองอีอาปีองเอ็ม
หืม
องเอ็ม
อะไรนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อลูกตา
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อีอู
พูดดีๆพูดให้มันชัดๆหรือฉันต้องช็อตลิ้นนายนะ
พูด
โอ
ฉันต้องช็อตลิ้นนายไหมนะถึงจะพูดชัดขึ้นมานะ
อยู่นิ่ง
เอ่อเอาองอูอย่างนี้องอูอย่างนี้
เรียกเรียกหมอเรียกหมอหน่อยเรียกหมอ
ๆฟังไม่รู้เรื่องโว้ย
เรียกหมอมาที่นี่เลยโอ้ย เรียกหมอมาซะก่อนที่ฉันจะกริ้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
หัวหน้าคะ
ครับผม
ตกลงรู้หรือยังคะว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
ฉันขอตรวจบัตรประชาชนนายหน่อยนะ ผมจะตรวจบัตรประชาชนเรียงตัวเลย คุณคือคุณไข่เจียวเหรอ
ไอ้ไอ
อีกคนหนึ่งคือใครครับ
คุณน่าจะรู้จักดี
อืม ใช่ใช่ไหม
ใช่กลับไปจะต้องคุยกันยาวแน่
คุยยาวเรื่องอะไรวะเนี่ยก็มารออยู่เนี่ย
หืม
หมอขอเข็มหน่อย
ไม่อย่าไปรักษาเขาค่ะเขาทำร้ายแฟนเราคุณรักษาแฟนเราก่อน
เขาทำร้ายแฟนคุณเหรอ
แฟน
คนนี้คือคุณมุ้งเหรอ
<coughs>
คนนี้คือคุณมุ้งงั้นเหรอ
เร็วๆหมอผมปวดขาผมโดนเขาช้อนหน้าแกงอ่ะ
หุยโคตรเพชรยา
ดิฉันได้บอกคุณแล้วคุณหัวหน้าว่าเขาคือใคร
รักษาผมหน่อยหมอ
อันนาคุณดูนะคุณเข้าข้างผิดคนแล้วคุณดูว่าเขาทำอะไรอ่ะ
ผู้กองเจสซี่ เขาโดนทำร้ายน่ะ ผู้กองเจสซี่เขาโดนทำร้ายน่ะ
ไปกินยาตัวไหนมาพี่โดโรธีไม่ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วจริงๆ
ฉันเห็นจริงๆนะฉันเห็นอย่างนั้นจริงๆนะ
กำหมัดแน่นเลยกำหมัดแน่นแล้ว
ฉันเห็นจริงๆฉันไม่ได้ล้อเล่นฉันเห็นจริงๆ
โอ้โหแล้วที่ดิฉันหน้าทิ่มเมื่อกี้อ่ะคุณคิดว่าดิฉันอยู่ดีๆดิฉันก็ล้มลงไปแล้วเหรอ
หน่อยครับ
แล้วแต่ท่านเลยนะฮะเขาเชื่ออะไร
ดิฉันเห็นค่ะว่าใครเริ่มก่อน
รักษาผู้ชายคนนี้หน่อยครับ
ดิฉันเห็นค่ะว่าใครเริ่มก่อน
เขาตกเป็น
ใครเริ่มก่อน
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างมากเลย
สอนอข้างล่างมีห้องพยาบาลนะ ตรงนั้นก็ได้
เออไปขุดหมูแต่แรกก็จบแล้วกู
เอ่อ ข้างล่างสอนอมีห้องพยาบาลครับ อุ้มไปตรงนั้นก็ได้
อุ้ย พอบมาพอบมาลุงอะไรมา
ในพบ
เนี่ยยืนหน้าเดินนะ
หน้าเด้อ
พอบอ
เข้าไปกันครับ
ครับ
เจสซี่เขาทำร้ายดิฉันน่ะ
ฉันไม่เห็นเลยนะเหตุการณ์เนี่ย
คุณใส่ความผม
ไม่เชื่อถามคุณไข่เจียว ไม่เชื่อถามเขา
ผมถึงต้องสอบสวนทีละคนไง
ดิฉันเห็นดิฉันเห็นเหตุการณ์
ว่าไงคะคุณอานา
พวกคุณใจเย็นครับพวกคุณใจเย็นก่อนผมจะสอบสวนพวกคุณทีละคนทีละคน
โอ้
คุณเจสซี่โดนทำร้ายค่ะ
คุณตำรวจคุณตำรวจ
นั่นไงฮะผมมีพยาน
ใช่
แล้วใครอะนอนนอนนอนสลบเนี่ย
เขาเป็นใครเราต้องมาดูกันฮะมานี่
ใส่หน้ากากปกปิดด้วยนี่
ใช่ครับเขามายืนด้อมมองคุยอะไรกันไม่รู้
เออแล้วเนี่ยล่ะใส่หน้ากากเอ่อที่ราชการเนี่ยผมสามารถจับได้เลยนะถ้าคุณไม่ถอด
เดี๋ยวถอดนะครับผมสักครู่นะครับ
ผบ
ผบคะเจสซี่โดนทำร้ายร่างกายค่ะ
ชิบหายแล้ว
ใช่
อะไรวะ
แต่เต้น
ดิฉันเห็นจากกล้องวงจรปิดค่ะ
อาณาคุณทำแบบนี้ไม่ได้อาณาคุณทำแบบนี้ไม่ได้
ความจริงค่ะ
งั้นเดี๋ยวเจสซี่ให้รองผบสืบสวนสอบสวนเลยนะครับทำร้ายเจ้าหน้าที่นี่ต้องโทษหนักอยู่เหมือนกันนะ
ผม แต่เขาทำร้ายเจ้าหน้าที่ครับ
อ่าอาจจะสมรู้ร่วมคิดกันก็ได้นะ
ใช่ครับเขามาด้วยกันสามคนนี่แหละฮะ
จงใจจงใจมาทำร้ายอ่ะเนี่ย
ไม่รู้เขามายืนพูดคุยอะไรก็ไม่รู้สามคนเหมือนกำลังวางแผนอะไรแล้วสวมหน้ากากเลยฮะ
อืมทำตัวมีพิรุธน่าสงสัยนะ
ฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจทุกอย่างแจ่มแจ้งพวกคุณจะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ผมต้องถามพวกคุณนะพวกคุณมาทำอะไรคิดอะไรกันอยู่
คิดอะไรคะก็คุณพี่โดโรธี
ทำไมต้องทำอะไร
อ่ะไปล่อซื้อ
อ้าว
แผนของเขาอ่ะใช่
คุณปักปั๊มลองลองโดโรธีอ่ะเนี่ย
ดูในมือถือไหมคะเขาบอกมาเดี๋ยวเอาไปล่อซื้อกันนะเราก็เลยไปเตรียมตัวเนี่ยรอเขาอยู่เนี่ย
ท่านอย่าเพิ่งไปฟังเขานะฮะเขายังไม่มีหลักฐาน
แล้วผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆอ่ะเดินมา taser ดิฉันค่ะคุณมูเขาก็เลยเข้าไปต่อยอ่ะคุณไข่เจียวก็เห็นนะใช่ไหมคุณไข่เจียว
ใช่แล้ว
อ่ะทำไมเจสซี่ไปยิงเขาล่ะ
ไม่มีผมไม่ได้ยิง
โอ้โหผบ
เขามีกล้องวงจรปิด
ผบคนเนี้ยเขางูพิษสมชื่อฉายาเขาพอยซันเลยค่ะอย่าไปเชื่อเขาค่ะ
ถามโอเปอเรเตอร์ได้เลยฮะเขานั่งดูกล้องวงจรปิดอยู่
เขาจะไปเห็นได้ไงกล้องวงจรปิดรอบสถานีกล้องดัมมี่ทั้งนั้น
เห็นไหมฮะรอถามมานานเลยฮะท่าน
ได้ครับได้ครับลองลองพาไปสอบอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ฮะ
กรมตำรวจนี่รักกันดีจริงเลยนะครับเป็นผมนะคุณนางผมลาออกไปแล้วผมบอกเลย
เดี๋ยวเขาจะได้รู้ค่ะ
ต้องไปถามรองอะ
อย่าให้จับได้นะนางตัวดี ฉันรู้ฉันเห็นหมดเลยฉันบอกเลยฉันคือผีที่เฝ้าอยู่ที่นี่
ว่าไงครับเฟย
ว่าไงครับเออไม่คนนี้ผมไม่เคยเจอเลยอะครับเสียงไม่คุ้นเลย
อืมผมก็เพิ่งเจอกัน
ผมฟังจากปากของคู่กรณีแล้วนะเขาบอกว่า คุณไปทำร้ายน้องสาวผมเหรอฮะเจสซี่
ใคร
คุณอะ
คุณถามโอเปอเรเตอร์เลยอนาน่ะ
อานาไม่รู้เรื่องอานามองไม่เห็นอานาอานานั่งอยู่ตรงอ่าประชาสัมพันธ์อ่ะเขาจะเห็นอะไรกล้องวงจรปิดกับกล้องดัมมี่ทั้งนั้นอ่ะ
วงจรปิดอยู่ฮะ
ฮะ
คุณทำร้ายน้องสาวผมเหรอฮะผมถามแค่นี้
ผมไม่ทำร้ายผมเชื่อใครล่ะผมบาดเจ็บ
คุณจะเดินหนีทำไมคุณจะเดินหนีทำไมผมรู้จักนิสัยคุณดี
คุณบาดเจ็บแล้วผมไม่บาดเจ็บหรือไง
ไหนมือข้างไหนมือข้างไหนที่ที่ช็อตน้องสาว
มืออะไรอย่าเพิ่ง
มือข้างนี้หรือเปล่า
เฮ้ยคุณจะชี้กล้องเบน
อ๋อนึกว่านึกว่า
ดิฉันเป็นพยานหลักฐานค่ะ
คุณจะชี้กล้องมึงยิงคุณทำไมเนี่ย
เขาทำร้ายน้องสาวฉันจริงไหม
เช็คเลย
อานา
ไม่ค่ะ
กล้องครับ
คุณมุ้งเริ่มก่อน
เนี่ยกล้อง
มุ้งเริ่มก่อนเหรอ
อานาเขาจ่ายคุณไปเท่าไหร่อ่ะฮะ เขาจ่ายคุณไปเท่าไหร่
แค่พูดความจริง
ผู้ชายเขาทำร้ายผู้หญิงอ่ะคุณต้องเข้าข้างผู้หญิงด้วยกันดี
เขาเขาทำร้ายคุณด้วยเลย
ก็พูด
ปืน taser ช็อตมาที่ตูดเนี่ยค่ะเมื่อกี้อ่ะ
taser ช็อตที่ตูดเลยเหรอ
ปากกำลังจะกินกาแฟเลยค่ะ
คุณรู้ไหมว่าช็อตตรงนั้นน่ะมันทำให้เป็นหมันได้นะคุณรู้ไหม
ทำไมคุณรู้คุณยิงบ่อยนะสิ
เออ ผมรู้จักนิสัยคุณดีคุณเจสซี่คุณน่ะชอบช็อตน้องสาวผมใช่ไหม
เฮ้ยนั่นไง
ฮะ
ท่านครับเขาเขายิงผม
ไม่เป็นไรฮะท่านเดี๋ยวผมเคลียร์เองครับปัญหารู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาครอบครัวแล้วตอนนี้
ลูกชายปัญหาส่วนตัวทั้งนั้นเลยต้องไปเคลียร์ดีๆนะอย่าให้รู้ไปถึงด้านนอกเสื่อมเสียกันหมด
ไม่เคลียร์ค่ะไม่เคลียร์เนี่ยมี
พวกเราจะเก็บคนนอกก่อนเลย
เรามีหนอนบน
อ่างั้นผมขอตัวนะครับผม
คุณไข่เจียวมานี่
อย่าเพิ่งไปครับคุณไข่เจียว
คุณเป็นพยานครับ
อ่าอันนี้อ่าคุณไข่เจียวเป็นพยานใช่ไหมถามคุณดีกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ใกล้ที่สุด
ครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
ผมเห็นน่ะคุณเจสซี่เขาเดินมาใช่ไหม
อืม
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่อเจสซี่ใช่ไหม
เจสซี่ครับ
นั่นแหละเขาเดินมาเขาก็บอกเฮ้ยทำอะไรกันนะแล้วเขาก็เอา taser ยิงช็อตเลย
เหรอ
ใช่
เขาทำขนาดนั้นเลยเหรอกับน้องสาวผมเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทั้งที่เขารู้ว่าเป็นน้องผู้หญิงอ่ะ
แล้วเนี่ยพอเนี่ยพอแล้วก็แฟนของคุณอาเขาก็เลยเข้าไปเพราะว่าเขาจะปกป้องแฟนของเขา
อืม
ใช่แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง
น้ำเน่า สิ้นดีน้ำเน่าสิ้นดี
แต่สิ่งที่ดิฉันเห็นคุณมุ้งเริ่มก่อนนะคะ
แล้วผมมีเหตุผลอะไรที่ต้องไปต่อยเขาครับ
ก็คุณเกลียดเขาปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะเออใช่
แล้วสาเหตุที่ผมเกลียดเขาเรื่องอะไรครับ
ก็เขาชอบแกล้งแฟนคุณใช่ไหมล่ะ
อ้าวก็ถูกต้องครับก็ต้นเหตุก็มาจากนั้นแล้วคุณคิดไม่คิดเลยว่าเขาจะแกล้งแฟนผมอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเขากำลังแกล้งแฟนเอ้ย แกล้งน้องสาวผม
คุณไม่เคยคิดเลยว่าผมโดนแฟนเขาแกล้งบ้างอะ
ตอนไหนครับ
โอ้โหน้ำกาแฟจะพุ่ง
ดิฉันเคยเห็นค่ะ อัศวรินก็เคยใช้ taser ยิงเจสซี่เหมือนกันค่ะ
อ้าวงั้นเหรอ
คุณนานา
คือมันอยู่ในซีรีส์แห่งความอัปรีย์ของเราสองคนครับ
เรื่องนี้มันต้องมันต้องเคลียร์ให้จบนะเรื่องนี้ผมว่า
คือสองคือหัวหน้าคะสองคนนี้เขาชอบใช้ taser ยิงกันเองอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ใช้คำว่าชอบเหรอคะแล้วเมื่อวานในร้านฮอทดอกอ่ะใครเป็นคนยิงก่อนใครเป็นคนเริ่ม
แสดงว่า ร้าน
ฮอทดอก
ก่อน
ฮอทดอก
ไหนครับ
ร้านชิ
ร้านฮอทดอก
ฮอทดอกไหน
วาว่าฮอทดอกอะค่ะ
อ๋อ
คุณก็เห็นน่ะ
ใคร
ใช่
ตำตาคุณเลยอะฉันกำลังจะปิ้งไส้กรอกอะเขายิงมาหน้าดิฉันฟาดเตาเลยค่ะ
ผมก็ ผมก็ช็อตเขาให้คุณเห็นเลยไงว่าผมน่ะช็อตเขาใช่ไหมแล้วผมก็ทิ้งเขาไว้ที่กลาด
เอาแล้วคุณก็รู้ว่าเวลามันเกิดอะไรขึ้นน่ะเขาเริ่มก่อนตลอดเลยค่ะ
อื้อหือ
ใช่
นี่เหรอคะการ
คุณโยนอย่างนี้
ความน่าเชื่อถือของดาบตำรวจเจสซี่งูพิสอะ
เขาเป็นผู้กองฮะ
ผมเป็น
เออ
ใช่ใช่
ผู้กองครับไม่ใช่ดาบ
ใช่ใช่ปลดไปเลย
โอ้ย
เขาเป็นผู้กองเลยนะคะ
ปลดไป
คุณลูกผู้ชายหรือเปล่าอ่ะกล้ายอมรับความผิดไหม
อ่า ยอมรับมาทุกคนยอมรับมาผมขอสั่งพวกคุณยอมรับมาทั้งหมดเลย
อกข้างซ้ายอ่ะใจหรือปอดผมถามจริง
ผมไม่เคยยอมรับความผิดในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำครับ
คุณไม่คุณยืนยันไหมว่าคุณไม่ได้ทำคุณเจสซี่
ตอแหล
อะไรนะฮะเอ้ยคุณพูดอะไรเมื่อกี้
ดิฉันเป็น
พูดตอแหละเอ้ย
อย่า
อื
เนี่ย
อย่าใช้กำลัง
ม
ก็เห็นอยู่กับตาอ่ะ
การตัดสินอย่าใช้กำลังตัดสินเข้าใจไหม
เออ
ผมไม่ชอบให้ใครมาพูดหยาบคายเลยผม
อุ้ยลั่นค่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อย่าจะใช้กำลังอย่าใช้กำลัง
นั่นไงคุณก็ดูดิ
เอ้ยมันลั่นค่ะพอดีส้นสูงติดเอ่อติดพื้นปูนอะ เนี่ยแล้วทำให้พวกเราเสียเวลาเนี่ยพวกเราสามคนเตรียมพร้อมสำหรับแผนท่านผบแล้วอะแล้วต้องมาเสียเวลากับคนคนเนี้ย คิดดูเหอะ
แผนผบคืออะไร
แสดงว่า
คุณทัดแผนอะไรแบบเขา
ผมมีแผน
อ้าว
คุณน่ะไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมฮะคุณไม่รู้เรื่องแผนไง แต่เหตุการณ์เมื่อกี้นี้ผมเริ่มจะมีความเป็นไปได้แล้วล่ะว่าคุณน่ะชอบแกล้งเขาก่อนใช่ไหม
คุณไข่เจียวดูเนี่ยแทนที่เขาจะได้ไปแพ็คหมูอะเขาต้องมายืนฟังดราม่าแบบเนี้ยมันน่าอาย
ฮะ ผู้กอง
คงแผนชี้อะไรของมึงเนี่ยกูก็ไปจับผู้ต้องหามึงเมื่อกี้เนี่ย
ไหมคะ
คุณเอาเวลาไหนไม่รู้คุณจะทำอะไรของคุณ
ผมเพิ่งออกมาแล้วผมก็เห็นการทะเลาะวิวาทกันก่อนเลย
อย่าถ้าพูดถึงเรื่องบกพร่องในหน้าที่นะถ้าพูดถึงเรื่องบกพร่องในหน้าที่เนี่ยคุณเนี่ยมันต่ำช้าที่สุดแล้ว
อะไร ต่ำช้าเหรอคุณมีหลักฐานอะไรมากล่าวหาผมฮะ
วันวันกินเบเช็คทำไมผมจะไม่รู้
อ่า
วันวันกินเพเช็คผมไม่ได้กินเพเช็ค
เรื่องเน่าเฟะในสถานีตำรวจสินะ
ผมนอนคุณ
น่าสนใจจริงๆเลย
โห ดีไม่โดน
อืม
เอาสิแชร์เลยผมรอฟังอยู่
ผมว่าไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้นนะจริงๆการพูดเรื่องนี้ทั้งหมดมันเป็นแค่ คำลมปากของคนบางคน
เหม็นปากโว้ย
ที่เรียกตัวเองว่างูพิษ
ว้าว
เจอหน้าเขาก็เรียกเขา
แตกหักกันเองแล้วสินะ
เจ้าหน้าที่งูพิษ
เนี่ยไงผมไม่ชอบไม่เคยไม่เรียกผมอย่างนี้
อย่านะอย่าแตะต้องตัวฉันแม้แต่นิดเดียวนะ
อย่าอย่าใช้กำลัง
อย่า อย่าได้บังอาจมาพูดชื่อนี้กับผม
อย่าใช้กำลังถ้าผมเห็นใครใช้กำลังอยู่แล้วก็
หืม
ผมจะจับพวกคุณไปนอนห้องขังสักหนึ่งคืนโอเคไหม
ใช้คำว่าพวกคุณเหรอคะ ใช้คำว่าพวก
หนึ่ง
ก็ใคร
คุณเหรอ
คืนก็ได้นะฮะผมยินดี
ก็ตาม
เหตุผลอยู่
เลย
ใครก็ตามที่ใช้กำลังก็ใครก็ตามที่ใช้กำลังตอนนี้เรากำลังใช้เหตุผลในการคุยกันเข้าใจไหม
ที่ไหน
เหตุผลที่ผมเกลียดคุณคือคุณชอบเรียกผม Poison ผมบอกคุณกี่ทีแล้วผมไม่ชอบชื่อนี้
นั่นหมายเหตุผลส่วนตัว ออกไปก่อน
อืม
คุณเจสซี่ เรากำลังยืนคุยกันตรงนี้ตรงนี้มันมีคนนอกฟังอยู่พวกคุณต้องคีบลุกหน่อยนะเข้าใจไหมอย่าให้เรื่องนอกเฟะถึงหูของคนรอบข้างถึงหูคนนอกโอเคงั้นเรื่องวันนี้ทั้งหมดผมจะลงโทษเจสซี่ตามระเบียบตามสิ่งที่เขาควรจะได้รับและสิ่งที่ควรจะเป็น
เจสซี่ไปเล่นน้ำแล้วนะครับ
เหรอเฮ้ยน้ำทำไมเขาไม่ชวนผมอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหตำรวจ
โอ้โห
กูเลยอยากชอบเลยตำรวจไปเล่นน้ำ
พอดีผมชอบเล่นน้ำอ่ะน้ำพุแบบแรงๆโอ้โหแล้วมันสดชื่นมาก
ถามเจสซี่ว่าอยากเล่นน้ำเลือดของตัวเขาเองหรือเปล่า
คุณจะลงโทษอะไรผมคุณเป็นสองมาตรฐาน
สองมาตรฐานยังไง
คุณจะเอาผิดผมได้ยังไงคุณเข้าข้างเขานี่นา
คุณไม่รู้เหรอนี่ธุรกิจครอบครัว
คุณเจสซี่
นายจำคำฉันไว้
เขาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ถ้านายจะเอา
เขาก็ต้องเข้าข้างกัน
ถ้านายจะเอาผิดฉันนายจะได้เจอดีกับฉันแน่
ผมไม่เอาผิดคุณหรอก
คุณเจสซี่
เราสองคนน่ะผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันน่ะผมเข้าใจ
คุณไม่เชื่อได้หรอก
คุณก็รู้
แกมันยิง taser ใส่ฉันไม่ใช่
คนละคนนะครับ
กูก็ร้อง
คุณเจสซี่
อย่าใช้กำลังอย่าใช้กำลัง
คุณก็รู้ว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกันยังไงเขาก็ต้องเข้าข้างกันอยู่วันนี้ค่ำ
โซดี้นี่หน่อย
ใจเย็นใจเย็น
นี่สำนักข่าวใช่ไหมครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดโฟนให้นะครับฟังเสียงตำรวจที่เขาคุยกันนะ
หยุด
ทำร้ายประชาชนไม่ได้นะคะ
ผมต้องปิดปากเขาซะแล้ว
นี่คือนกต่อที่ดิฉันน่ะไปจ้างมา
อ๋อคุณยังมีประโยชน์กับพวกเราอยู่ใช่ไหม
ใช่นะ
คุณไข่เจียว
โอ้
คุณลองพูดซิว่าคุณจะมีประโยชน์กับพวกเราอยู่
ผมมีประโยชน์กับพวกคุณอยู่
โอเคผมชอบคำพูดคุณนะ
ปากพ้อย
เอออย่าเจอข้างนอกนะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ๆจะไม่มีได้ไงอ่ะสามสอง
คุณถ้าคุณไม่วางกล้องลงนะ
วางแล้ว
คุณจะแตกไปพร้อมกับกล้องเข้าใจไหม
อ๋อโทษทีครับโทษที
หมอโซดี้อ่ะหมอโซดี้อ่ะเอาเมมมาค่ะจะเอาเมมเมมไปเผาทิ้งค่ะ
ถ้าคุณไม่วางกล้องนะพวกคุณจะแตกไปพร้อมกับกล้อง
เขาวิ่งหนีไปแล้วครับ